สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักดีมีประโยชน์นะคะ วันนี้เราจะมารู้จักชื่อของผักและรูปร่างลักษณะของผักชนิดต่างๆนะคะ อันแรกก็คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเป็นไม้น้ำและเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ลำต้นเลื้อยทอดไปตามน้ำหรือในที่ลุ่มที่มีความชื้นหรือดินแฉะๆลำต้นกรวงสีเขียวมีข้อปล้องนะคะ แล้วก็มีรากออกตามข้อได้เป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกแบบสลับเช่นรูปไข่ รูปไข่แถบขอบขนานรูปหอกนะคะ แล้วก็รูปหัวศรขอบใบเรียบ ต่อไปนะคะ ผักชนิดที่สองก็คือผักชี ผักชีใบติดกับลำต้น มีใบย่อยเป็นจำนวนมาก ใบหยักลึกเข้าหากลางใบ ดอกช่อดอกย่อยสีขาวอมชมพู ผลมีลักษณะรีค่อนข้างกลมแก่จัดจะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลนะคะ ต่อไป ผักคะน้านะคะจะมีสามพันธุ์ พันธุ์แรกคือพันธุ์ใบกลม มีลักษณะใบกว้าง ปล้องสั้น ปลายใบมน และผิวใบเป็นคลื่นเล็กน้อย พันธุ์ที่สองก็คือพันธุ์ใบแหลม เป็นพันธุ์ที่มีลักษณะใบแคบกว่าพันธุ์ใบกลม ปลายใบแหลมข้อห่าง ผิวใบเรียบนะคะ พันธุ์ที่สามก็คือพันธุ์ยอดหรือก้าน มีลักษณะใบเหมือนกับคะน้าใบแหลม แต่จำนวนใบต่อต้นเนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่าปล้องยาวกว่านะคะ ต่อไป ชนิดต่อไปนะคะก็คือแตงกวา แตงกวาเนี่ยเป็นไม้เลื้อยมีอายุสั้น มีเถาเลื้อย มีลำต้นเดี่ยว ลำต้นมีลักษณะกลมๆ ลำต้นเป็นเถาเลื้อย เถาแข็งและเหนียว มีสีเขียว เจริญเติบโตได้ง่าย ใบมีลักษณะรูปสามเหลี่ยมยาว สีเขียว ดอกจะมีสีเหลือง ผลแตงกวา ลักษณะจะทรงกลมนะคะ ทรงกระบอกเรียวยาว มีไส้ภายใน มีเมล็ดเรียงกันอยู่ เนื้อแน่นฉ่ำน้ำ มีรสชาติกรอบอร่อยนะคะ ต่อไปนะคะคือมะเขือ มะเขือเป็นพืชสมุนไพรนะคะ เป็นพืชล้มลุก มีมีทรงพุ่มขนาดเล็ก ลำต้นเดี่ยวตั้งตรง ลำต้นแข็งและเหนียว มีสีน้ำตาลอมเขียว ลำต้นมีขนอ่อนๆ หรือมีหนามปกคลุม ใบเป็นใบเดี่ยว มีสีเขียว ดอกลักษณะ ดอกนะคะ มีลักษณะเป็นรูปกรวย กลีบดอกมีสีม่วง หรือสีขาวตามสายพันธุ์ มีเกสรสีเหลือง มีกลีบเลี้ยงสีเขียว ก้านช่อดอกจะยาว ดอกออกบริเวณซอกใบนะคะ ต่อไป ภาพนี้ก็คือฟักทองนะคะ ฟักทองเป็นไม้เถาเลื้อยไปตามดิน มีมือสำหรับยึดเกาะลำต้นอวบน้ำนะคะ ใบเดี่ยวรูปห้าเหลี่ยม มีขนทั้งสองด้าน ดอกสีเหลืองรูปกระดิ่ง ผลฟักทองมีด้วยกันหลายลักษณะ บางครั้งเป็นผลเกือบกลมก็มี แต่โดยทั่วไปเป็นรูปทรง กลมแป้นนะคะ ผิวขรุขระเล็กน้อย เมื่อยังดิบเนื้อค่อนข้างแข็ง ต่อไปนะคะ ฟักเขียว ฟักเป็นเป็นผักพื้นบ้านพืชล้มลุกนะคะจำพวกไม้เถาตระกูลแดงลำใบสีเอ่อลำใบเนี่ยค่ะ สีเขียวจะมีสีเขียวลักษณะหยัก หยาบ ดอกมีสีเหลือง ผลกลมยาวมีนะมีนวลสีขาวนะคะ ต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆวาดภาพผักที่ตนเองชอบและระบายสีภาพให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ และประเมินผลงานของตัวเองด้านล่างด้วยนะ กิจกรรมการอ่านนะคะ เด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่าน หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ตรงแถบสีฟ้าด้านบนนะคะ ปอป อ อา อา กอ ก ป อากปาก อ่านเป็นคำ ป อ าก ปาก คำที่หนึ่งนะคะ ป อากปาก คำที่สอง ต อากตาก คำที่สาม ขออาดอขาด หออาดอหาด ออาบออาด ดออาบอดาบ รออากอราก มอากอมาก วออาดอวาด รออาดอราด อ่านเป็นคำ ปาก ตาก ขาด หาด อาบ ดาบ ราก มาก วาด ราด ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนคำว่า ten สะกดนะคะ T E N ten ten แปลว่าสิบแล้วก็เขียน A พิมพ์เล็กกับ A พิมพ์ใหญ่ลงในสมุดเล่มสีชมพูนะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์หกขึ้นมานะคะ เราเปิดไปที่หน้าเก้านะคะ วันนี้เราจะมาเขียนจำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่หนึ่งนะคะ ดูเลขนะคะ ดูเลขที่ ตรงไข่ไดโนเสาร์นะคะ เลขตัวแรกก็คือแปดสิบมีแปดกับสามมีเลขแปดกับเลขสาม แปดสิบสาม ต่อไปเลขที่มีค่ามากกว่าแปดสิบสามอยู่หนึ่งดูตรงหลังไดโนเสาร์นะคะ จะมีสันหลังของไดโนเสาร์อยู่ จะมีตัวเลข ในสันหลังของไดโนเสาร์จะมีตัวเลขอยู่ เด็กๆดูแปดสิบสามซิแปดสิบสามอยู่ตรงไหน แปดสิบสามมีแปดกับสาม เมื่อเด็กๆเจอแล้วนะคะ แปดสิบสาม มีค่ามากกว่าอยู่หนึ่ง หลัง แปดสิบสาม ก็คือเลข แปดสิบสี่ ถ้าเจอแล้วเอา แปดสิบสี่ มาเติมลงใน ข้าง หลังเลข แปดสิบสาม ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพเขียนชื่อและชั้นด้านล่างด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ